ครับก็สวัสดีนะครับก็วันนี้ ได้มาพบปะพูดคุยกันอีกหนึ่งวันนะครับก็ มาช้านิดนึงนะวันนี้ก็ปกติแล้วผมเองก็จะมาทำการไลฟ์สดเป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ก็ ขั้นแรกเลยนะครับก็อยากจะฝากนะฝากบอกบุญนะครับสำหรับท่านที่สายบุญทั้งหลายนะครับ วันนี้อย่างน้อยๆนะฮะก็ฝากทุกท่านนะครับ ที่มีจิตศรัทธานะครับเพราะว่าผมเองก็ในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดนะครับเราเองก็เป็นสะพานบุญนะฮะให้กับทางวัดนะครับซึ่งวัดแห่งนี้นะฮะก็ชื่อวัดป่าคานะครับตำบลบ้านแก่งนะฮะเป็นบ้านป่าคาอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งวัดนี้นะฮะเมื่อ หลายเดือนที่ผ่านมานะครับเราเองก็เคยเป็นสะพานบุญนะฮะ แล้วก็ เสร็จแล้ว วัดแห่งนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับด้วยการที่ พี่น้องทั่วทั้งประเทศนะครับทั้งพี่น้องเกษตรกรด้วยนะฮะที่ มีจิตศรัทธาในการทำบุญนะครับ ก็เป็นการสร้างศาลาการเปลี่ยนนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะแต่มาช่วงหลังนี้นะครับก็เหลือยังเหลืออีกสองอย่างนะครับที่อยากจะบอกกับทุกท่านนะครับว่า ถ้าท่านที่มีความประสงค์จะทำบุญนะครับก็ยังเหลือในเรื่องของพื้นนะฮะพื้นที่ในศาลาเขานะครับแล้วก็เป็นที่นั่งอาสนะสงฆ์ของพระนะครับอีกสองอย่างนะครับในศาลาแห่งนี้นะฮะก็ฝากถึงทุกท่านที่มีจิตศรัทธานะอยากทำบุญร่วมกันนะครับ ก็ท่านสามารถโอนเข้าไปในบัญชีของบริษัทได้เลยนะครับอ่าโทษนะฮะ โอนเข้าไปในบัญชีของวัดป่าคาได้เลยนะครับ อ่า เลขที่บัญชีของวัดนะครับของวัดนะฮะเป็นชื่อของธนาคารออมสินนะครับ อ่าวัดป่าคานะครับเลขที่บัญชีนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สาม หกนะครับอันนี้เป็นเลขบัญชีของธนาคารออมสินนะฮะ ชื่อของวัดป่าคาเลยนะครับ ท่านโอนเข้าไปที่ เลขบัญชีของวัดเขาเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะฝากทุกท่านที่โอนแล้วนะครับ ส่งเข้าไปที่ช่องแชทของทางบริษัทนะครับในเพจนะเพื่อทางผมก็จะได้ส่งต่อกับทางผู้ใหญ่บ้านเขานะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆนะฮะ ทุกครั้งที่ผมมีการไลฟ์สดหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเราเองก็ เป็นสะพานบุญนะบอกกับทุกท่านนะครับเพื่อทำบุญกุศลร่วมกันนะครับแล้วแต่ท่านไหนนะที่ มีจิตศรัทธาอยากทำบุญนะครับหนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพันก็แล้วแต่ท่านอีกทีหนึ่งนะท่านก็โอนเข้าไปที่เลขบัญชีบริษัทเลยนะเป็นเลขบัญชีของ ธนาคารออมสินเขานะฮะ อ่าแล้วก็วันนี้ผมเองก็ มาร่วมนะฮะแล้วก็ในการที่มาแบ่งปันแชร์ความรู้ประสบการณ์ให้กับหลายๆท่านด้วยนะครับท่านก็ลอง นำไปใช้ได้นะฮะลองฟังดูนะครับเพราะว่า ในนามของบริษัท เมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดนะครับผมเองก็ใช้ช่วงจังหวะเวลาที่เรามาทำการไลฟ์สดนะครับเพื่อ บอกกับทุกท่านแล้วก็หลายๆท่านนะก็ สวัสดีทักทายนะครับท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดในวันนี้นะฮะแล้วก็ตอนนี้ด้วยนะครับหรือว่าท่านที่ชมย้อนหลังนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์สักนิดนึงนะครับตรงนี้อย่างน้อยๆนะฮะก็ให้กับหลายๆท่านนะครับได้รับรู้นะฮะข่าวสารข้อมูลนะครับแล้วก็ ในเรื่องความเป็นมาเป็นไปของบริษัทนะครับเพราะว่าทางบริษัท เมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดนี้นะฮะเราดำเนินธุรกิจในเรื่องของอาชีพส่งเสริมนะครับเข้าสู่ปีที่หกแล้วนะฮะคือปีนี้นะเราทำมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับด้วยที่ เราส่งเสริมนะครับในเรื่องของโกโก้นะครับเป็น product แรกที่เราส่งเสริมมานะครับแล้วก็มาจดทะเบียนนิติบุคคลปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับหลังจากนั้นเรื่อยมานะฮะเราก็ทำการ ลงพื้นที่นะครับตรวจเยี่ยมแปลงนะครับแล้วก็พบปะพี่น้องเกษตรกรของเราเป็นปกตินะครับจนมาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะเราเองก็ไปเพิ่มทุนทะเบียนกับบริษัทนะฮะที่พาณิชย์จังหวัดนะที่เราได้จดทะเบียนเอาไว้นะครับก็เพิ่มทุนทะเบียนเป็นห้าล้านบาทจนถึงทุกวันนี้นะครับ ในขณะที่เราทำการส่งเสริมเรื่องโกโก้มาโดยตลอดนะครับเราก็ มาถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะฮะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับก็สวัสดีทักทายนะฮะน้องปอครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมไลฟ์สดตอนนี้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับวันนี้รู้สึกว่าอากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับก็มีอากาศหนาวเย็นนะน่าจะเป็นทุกพื้นที่เหมือนกัน นะมันก็เกิดวิกฤตในเรื่องของอามิโยนะครับที่เขาบอกนะฮะมันมี ลักษณะของฝนบ้างนะฮะแล้วก็อากาศหนาวเย็นบ้างนะครับก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะครับ ก็ อย่าลืมนะฮะอย่าลืมทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมมาพบปะพูดคุยแล้วก็บอกกับทุกๆท่านนะฮะแล้วก็พี่น้องเกษตรกรเราด้วยนะครับเราเองก็ทำการส่งเสริมอาชีพนะครับในเรื่องโกโก้กับเรื่องหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะครับตรงนี้เป็นสอง product นะฮะที่เราทำการส่งเสริมมาอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับเรื่องหมากสูงตูแหลมนะฮะปีนี้ก็เข้าปีที่สองแล้วนะครับที่ก็ก็สวัสดีทักทายนะครับหลายๆท่านนะฮะที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อก็ ถ้าท่านเข้ามาชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะฮะอันนี้ก็เราเองก็มีความตั้งใจนะครับที่อยากจะบอกทุกท่านนะฮะในเรื่องของสายบุญด้วยนะครับคือการทำบุญของวัดเขานะครับแล้วก็เรื่องการที่ผมมาแบ่งปันแชร์ความรู้ประสบการณ์ด้วยนะครับให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็ มาพบปะพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรเราด้วยนะครับตรงนี้ อย่างตอนนี้นะก็มีมีบางท่านนะครับที่เป็นพี่น้องเกษตรกรของเรานะที่โอนเงินเข้าไปในบัญชีของวัดเรียบร้อยแล้วก็มีนะครับผมเองก็ ส่งส่งในเรื่องของ รายชื่อนะครับไปให้กับทางผู้ใหญ่บ้านเขาเรียบร้อยนะเขาก็จะไปลงในสมุดบันทึกของเขาไว้นะครับตรงนี้ก็บอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่เป็นสายบุญนะฮะที่ต้องการทำบุญนะครับแล้วก็ร่วมบุญกุศลด้วยกันนะครับท่านก็สามารถโอนเข้าบัญชีของธนาคารออมสินนะครับเป็นชื่อวัดป่าคาเลยนะฮะวัดป่าคาอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยนะครับทางไปอุทยานแห่งชาติของศรีสัตว์เขานั่นแหละครับนะฮะตอนนี้เขากำลัง บูรณะเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของในศาลาเขานะฮะก็คือเทพื้นด้านล่างให้มันเต็มนะครับแล้วก็มีที่นั่งอาสนะสงฆ์ด้านบนอีกทีหนึ่งนะก็ได้รับความร่วมมือนะฮะจากทางผู้ใหญ่บ้านเขานะฮะบอกกล่าวมานะครับผมเองก็เป็นสะพานบุญบอกกับทุกท่านนะครับเพื่อจะได้ทำบุญร่วมกันนะฮะท่านโอนเข้าไปในบัญชีของธนาคารออมสินนะครับเลขบัญชีนะฮะเลขบัญชีครับอ่าศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สาม หกนะครับนี่คือเลขบัญชีของวัด ป่าคานะครับที่อำเภอศรีสัชนาลัยนะฮะจังหวัดสุโขทัย ครับก็ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับน้องปอนะครับนะแต่ก็มีความตั้งใจนะแล้วก็อยากจะมาไลฟ์สดพูดคุยกับหลายๆท่านด้วยนะครับวันนี้ผมเองก็จะ แบ่งปันแชร์ความรู้ประสบการณ์นะฮะอยู่สองข้อให้กับหลายๆท่านนะครับเพราะว่า บางครั้งในการที่เราทำธุรกิจอาชีพนะฮะทุกอย่างไม่ว่าเราจะทำธุรกิจของตัวเองนะหรือว่าเราเป็นเกษตรกรนะครับหรือว่าเราเป็นข้าราชการนะฮะหรือว่าเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะหรือบางท่านที่ทำเป็นพนักงานเอกชนนะฮะทุกสาขาอาชีพทุกรูปแบบนะครับวันนี้ผมจะขอแบ่งปันแชร์ความรู้กับท่านสองข้อนะฮะเพราะว่าการที่เราเนี่ย ทำอาชีพของเราปกติอยู่แล้วเนี่ยนะครับบางครั้งมันก็อาจจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับอย่างเช่นข้อหนึ่งนี้นะเขาบอกว่า ตัวเรานะครับให้เรารู้เอาไว้นะครับว่าสิ่งที่เราเราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับมันทำไปเพื่ออะไรนะครับก็ข้อหนึ่งนี้เขาบอกว่าอย่างน้อยๆนะฮะ บางครั้งแต่หลายท่านก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเราทำไปเพื่ออะไรทุกวันนี้นะฮะขอให้ท่านคิดกับย้อนกลับมาคิดกับตัวเราก็แล้วกันนะครับว่าการที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ทุกสาขาอาชีพนะครับทุกอย่างที่เราทำอยู่เนี่ยอย่างน้อยๆขอให้เรานะครับมีจุดยืนในของตัวเองที่เราทำนะฮะไม่ว่าท่านจะทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ผมบอกนะครับทุกอย่างเลยนะฮะถึงทุกวันนี้เพราะบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้หันกลับมาดูนะฮะแล้วก็เราไม่รู้ว่าทุกวันนี้นะฮะเราทำไปเพื่ออะไรบ้างนะครับ ก็ขอบอกทุกท่านได้เลยว่า ไม่ว่าท่านทำเพื่ออะไรนะครับเพื่อธุรกิจตัวเองให้มันเติบโตให้ประสบความสำเร็จนะครับหรือว่าทำอาชีพเกษตรกร นะเพื่อเลี้ยงดูตัวเองบ้างนะครับหรือว่า เพื่อเป็นมรดกให้ลูกหลานบ้างนะครับหรือว่าท่านที่เป็นข้าราชการนะฮะก็อาจจะมีในในเรื่องของยศตำแหน่งของท่านอันนั้นก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับหรือท่านที่เป็นพนักงานของบริษัทนะฮะเราทำเพื่อ อนาคตในวันข้างหน้านะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้พูดกล่าวมานี้นะครับอย่างน้อยๆบอกกับท่านได้เลยว่าท่านต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะครับในสิ่งที่เราทำนั่นแหละครับนะฮะมีจุดยืนของตัวเองนะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้บางครั้งบางคนเนี่ยเขาไม่ได้คำนึงและไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้นะครับว่า ทำไปเพื่ออะไรนะทำไปวันวันหนึ่งนะมันก็ไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงานที่เราทำหรือธุรกิจที่เราทำนะครับฉะนั้นขอให้เรานะฮะมีจุดยืนเป็นของตัวเองอันดับแรกเลยนะครับเราก็จะได้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ เราเองก็จะได้มีสิ่งดีๆกลับมาให้กับตัวเองนะครับเหมือนที่ผมทำทุกวันนี้นะครับ ผมเองก็มีจุดยืนของตัวเองด้วยการที่ส่งเสริมอาชีพนะครับเรื่องโกโก้กับเรื่องหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะครับก็ยังเป็นที่น่าจับตามองอย่างเช่นเดิมนะครับว่าในเรื่องของหมากสูงตูแหลมตอนนี้นะฮะก็ยังขาดตลาดนะครับก็มีการซื้อการขายอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับโดยเฉพาะสามจังหวัดภาคใต้นะครับเขาก็เก็บผลผลิตกันนะฮะอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็มีรถมาทยอยรับกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อส่งออกนะฮะส่งออกไปยังเวียดนามและประเทศจีนนะครับเพราะว่าหมากสูงตูแหลมตัวนี้นะครับอ่ามันเป็นหมากอุตสาหกรรมมันไม่ใช่เป็นหมากกลมๆที่กินกับพูหรือว่าอ่ามีปูนนะครับเมื่อสมัยก่อนมันไม่ใช่แล้วนะฮะตัวนี้มันต่างกันสิ้นเชิงเลยนะครับเพราะมันเป็นหมากอุตสาหกรรมก็คือไปทำเรื่องของอ่าสีทาบ้านสีย้อมผ้าสีรถยนต์นะครับแล้วก็เป็นในกลุ่มของพวกสแน็คของขบเคี้ยวแบบนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของหมากนะครับฉะนั้น ผมเองก็ ยกตัวอย่างท่านได้ฟังนะครับว่าการที่ผมประกอบอาชีพธุรกิจส่งเสริมอยู่ตอนนี้นะฮะมาถึงหกปีนี้นี่คือความที่ผมนะครับ มีจุดยืนเป็นของตัวเองนะครับเราทำมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะครับมันคือบททดสอบนั่นเองนะสิ่งนี้ ทุกท่านก็สามารถ ดูของดูตัวเราเองได้นะครับหรือกลับไปย้อนดูนะฮะว่า ทุกวันนี้ที่เราทำเนี่ยเรามีจุดยืนของเราเองไหมนะครับหรือว่า ท่านทำแล้วเนี่ย ถ้าถ้าจะยกตัวอย่างเปรียบเทียบนะครับมันจะเหมือนลักษณะของต้นไม้นะครับต้นไม้ที่มันโอนเอ็นไปโอนเอ็นมานะฮะแสดงว่ามันไม่มีจุดยืนของตัวเองเลยนะครับมันก็ไปตามลมนะฮะ ไปซ้ายทีไปขวาทีนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเปรียบเทียบที่อยากให้ทุกท่านนะครับหันกลับมาดูตัวเองในเรื่องของธุรกิจอาชีพที่เราทำ นะครับเราก็จะได้รู้ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีจุดยืนของตัวเองอยู่นะฉะนั้นขอให้ท่านนะครับมุ่งมั่นทำกับมันตลอดนะครับแล้วก็ตั้งใจทำอยู่ตลอดเวลานะครับมันจะได้ประสบความสำเร็จนะครับเหมือนที่ผมเองเนี่ยทำถึงทุกวันนี้นะครับก็เข้าหกปีนี้นะฮะก็เป็นอาชีพหลักของผมเองเลยนะครับนะก็เป็นสอง product นะครับอย่างที่บอกท่านนะฮะเรื่องของหมากกับเรื่องของโกโก้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมขออนุญาตท่านไปคุยเรื่องโกโก้สักนิดหนึ่งนะครับเรื่องโกโก้ณปัจจุบันนี้นะฮะสำหรับพี่น้องที่ปลูกโกโก้อยู่นะครับ ท่านโชคดีมากที่ท่านไม่ได้โค่นโกโก้ทิ้งนะฮะเพราะนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับถ้าท่านเป็นคนที่ติดตามข่าวสารข้อมูลเนี่ย เริ่มมีหลากหลายประเทศเข้ามารับซื้อผลผลิตในเรื่องของเมล็ดแห้งแล้วนะครับ ยกตัวอย่างตอนนี้เนี่ยมันมีความชัดเจนเลยนะฮะคือประเทศเบลเยียมนะครับเขามากว้านซื้อในเรื่องของเมล็ดแห้งนะครับในประเทศไทยเรานะฮะเยอะมากนะครับแล้วก็จะตามมาอีกคือประเทศญี่ปุ่นกับประเทศจีนก็กำลัง ทยอยกันเข้ามานะครับเพื่อรับซื้อ ในเรื่องของเมล็ดโกโก้นั่นเองนะครับพี่น้องเกษตรกรที่ กังวลนะครับหรือหลายๆท่านที่ไม่มีที่ขายกันนะที่เราประสบปัญหาอยู่เมื่อเดิมทีปลูกมาประมาณ สามสี่ปีที่แล้วเนี่ยท่านก็ลองย้อนกลับไปศึกษาดูนะฮะ ใน YouTube ก็มีนะครับช่องเพจต่างๆก็มีท่านเข้าไปศึกษาดูนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีในเรื่องของ พ่อค้านะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับเขาก็ไปทำการกว้านรับซื้อเมล็ดแห้งโกโก้กันอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมเองก็ฝากทุกท่านนะครับให้ท่านดูนะดูแล้วก็ศึกษานะครับสำหรับท่านที่เข้าไปรับซื้อ ผลผลิตหรือเมล็ดโกโก้แห้งนะครับก็อย่างที่ท่านเคยเจอมาก็นั่นแหละครับก็ขอให้ท่านดูให้ดีอีกนิดนึงนะนี่ก็ฝากทุกท่านนะครับเพื่อ ให้มีความฉงนกับตัวเองสักนิดนึงนะครับในเรื่องโกโก้นะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายนะครับที่หลายๆท่านหลายๆพื้นที่เขาทำการแปรรูปกันเยอะมากนะครับทำการแปรรูปไม่ว่าจะเป็นผงโกโก้นะฮะไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะฮะไม่ว่าจะเป็น น้ำชาโกโก้นะฮะก็ทั้งทั้งหลายแหล่ในกลุ่มพวกนี้นะฮะเขาก็เริ่มแปรรูปกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็หนึ่งในนั้นก็คือบริษัทผมก็เหมือนกันนะฮะของเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดนะครับอย่างที่ผมอบอกทุกท่านได้รับทราบนะฮะก็คืออย่างโกโก้ผงนะครับเมื่ออดีตก่อนๆที่เรา ส่งเสริมแล้วก็รับซื้อกลับมาเนี่ยเรายังไม่มีเครื่องบีบน้ำมันกับเครื่องบดมันก็เลยไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับหลังจากวันนั้นมาด้วยที่ผมนะมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะฮะเราก็ทำมาอย่างต่อเนื่องตลอดนะจนถึงตอนนี้เราเองก็ ใช้ มีแล้วมีเครื่องบีบน้ำมันแล้วนะครับแล้วก็มีเครื่องบดผงแล้วนะฮะเราก็ทำการบดผงแยกน้ำมันออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มก็คือตัวนี้ที่ผมโชว์ให้ท่านเห็นนะครับนี่ก็คือตัวหนึ่งนะฮะที่ท่านสามารถอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรของเราได้นะครับทั่วเลยนะฮะเพราะว่าการที่บริษัทเมธารินพูนทรัพย์เนี่ยส่งเสริมแล้วรับซื้อกลับมาแล้วเนี่ยแล้วเราแปรรูปแล้วนะครับเพื่อจำหน่าย นะครับฉะนั้นทุกท่านที่กำลังรับชมไลฟ์สดนะครับหรือว่า ท่านที่ชมย้อนหลังนะครับท่านก็สามารถอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรของเราได้นะครับตัวนี้เป็นโกโก้ผง powder นะฮะเป็น powder นะครับก็คืออ่าบรรจุอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมเราจำหน่ายอยู่ที่หนึ่งอ่าซองหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้เราส่งให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็มีพี่น้องอ่าทั่วๆไปนะก็เริ่มมีการสั่งซื้อเข้ามาเหมือนกันนะครับก็ฝากทั้งสองช่องทางเลยนะครับทั้งช่องแอปฟ้าแอปแดงหรือช่องต่อต่อนะฮะช่องต่อต่อเราเองเราก็มีร้านเมทาลินช็อปอยู่นะครับท่านก็ลองเข้าไปดูนะครับมีสินค้าเริ่มจะมีมากขึ้นหลายๆตัวนะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะฮะในเรื่องโกโก้นะครับที่เราทำการแปรรูปนะครับแล้วก็ จำหน่าย นะฮะท่านก็อุดหนุนกันได้นะนะตัวนี้ก็เป็นเรื่องของโกโก้ไปนะครับหรือท่านไหนที่ต้องการสั่งซื้อเป็นกิโลนะฮะเป็นกิโลนะครับผงที่เราแยกบีบน้ำมันออกแล้วเนี่ย กิโลหนึ่งก็ห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งกิโลนะฮะเราก็จะจัดส่งให้นะแล้วท่านก็ไป ทำการแปรรูปอย่างอื่นเองก็ทำได้นะครับหรือจะเป็นโกโก้ nib ก็ได้นะโกโก้ nib มันจะเป็นเม็ดที่เราคั่วแล้วนะฮะอ่าอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ท่านดูนิดนึงนะครับก็นี่เป็นโกโก้ nib นะฮะ โกโก้ nib ที่เราคั่วแล้วนะครับสำหรับท่านที่มีอ่าร้านเบเกอรี่นะฮะหรือว่าท่านที่ทำในเรื่องของ เค้กนะฮะท่านก็สามารถสั่งซื้อตัวนี้ได้นะฮะแล้วก็ไปทำการโรยโรยด้านหน้าหรือท่านจะไปแปรรูปเป็นผงก็ทำได้ นะครับ ทุกอย่างที่เรา ให้ท่านได้เห็นนะครับนี่ก็คือเป็น ผลผลิตจากพี่น้องเกษตรกรนะฮะที่ทางบริษัทเมทารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดรับซื้อกลับมาแล้วก็เราทำการแปรรูปนะครับทุกอย่างในเรื่องของสินค้าโกโก้เนี่ยบอกท่านได้เลยว่า มันมีประโยชน์เยอะนะครับมีประโยชน์นะฮะมีทั้งบำรุงสมองนะครับมีทั้งประโยชน์ในร่างกายของตัวเรานะครับผิวพรรณท่านนะฮะถ้าทานบ่อยๆนะครับโกโก้เนี่ยก็จะสดใสนะฮะมันมันจะลื่นๆเนียนๆนะครับอ่า นะแล้วก็ยัง อ่อนต่ออ่อนต่ออ่อนวัยของตัวเองได้ด้วยนะครับนะอันนี้ก็หลากหลายเยอะมากท่านก็ลองไปดูนะฮะในเรื่องของ อ่าโกโก้นะครับว่ามันมีประโยชน์แบบไหนบ้างนะครับนะอันนี้ก็ครับก็เป็นเรื่องของโกโก้ไปนะฮะก็อย่าลืมนะฮะผมเองก็ฝากฝากทุกท่านที่ สนใจในเรื่องของอีกอาชีพหนึ่งที่เราทำการส่งเสริมก็คือหมากสูงตูดแหลมโกอินเตอร์นะครับเราส่งเสริมมาตั้งแต่ปีที่แล้วสองพันหกสิบหกนะฮะหนึ่งปีเต็ม นะครั้งแรกในการส่งเสริมอาชีพของหมากสูงตูดแหลมนะครับทางผมเองก็ได้รับการอนุเคราะห์นะครับจากสหกรณ์การเกษตรอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับอันนี้ก็ต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านนิดนึงก็ท่านเป็นผู้จัดการนะฮะเป็นผู้จัดการนะฮะผู้จัดการดานะครับท่านก็มีวิสัยทัศน์ในเรื่องของ การที่ให้ทางบริษัทเนี่ยเข้าไปส่งเสริมเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรปลูกนะครับนะอันนี้ตรงนี้ก็มันเป็นอีกอาชีพหนึ่งในเรื่องการเกษตรนะครับที่ หลายๆท่านก็สามารถนำไปปลูกได้นะครับเพราะว่ามันดูแลง่ายมากนะง่ายจริงๆนะครับมันจะไม่มีในเรื่องของแมลงรบกวนนะครับแล้วก็ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงบ่อยๆนะท่านสามารถปลูกแบบธรรมชาติได้ด้วยนะคือเราปลูกแล้วปลูกปล่อยทิ้งก็ทำได้ นะครับแต่ผลผลิตมันจะได้น้อยนะฮะเวลามันออกก็คือไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองแต่ถ้าเกิดท่านปลูกแล้วดูแลเขาสักนิดนึงนะครับมีให้น้ำบ้างสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งเดือนครั้งนะฮะหลังจากที่มันเติบโตแล้วเนี่ยท่านก็สามารถปล่อยเป็นเหมือนอ่าต้นมะพร้าวได้เลยนะครับก็ทำได้เหมือนกัน นะครับเหมาะมากครับสำหรับท่านที่ทำงานประจำอยู่นะฮะทำราชการ นะท่านไม่มีเวลาดูแลเนี่ยเรื่องหมากตัวนี้เนี่ยเหมาะกับท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ มันจะไม่ค่อยเหมือนพืชชนิดอื่นนะครับแล้วก็สามารถปลูกแซมได้กับพืชหลากหลายชนิดนะได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ได้ทุกพื้นที่ด้วยนะสำหรับหมากตัวนี้นะครับทางบริษัทผมเองก็ส่งเสริมแล้วนะครับเราก็ เข้าไปรับซื้อเรามีในเรื่องของสัญญานะครับสัญญารับซื้อด้วย นะครับแล้วก็ท่านจะมีรายได้จากเขาเนี่ย เรื่องของผลผลิตเรื่องของหมากนะครับเวลาเรารับซื้อเนี่ยเราก็รับซื้อเป็นทลายเหมือนปาล์มนะครับเหมือนปาล์มเลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นในเรื่องของกาบหมากนะครับกาบหมากนี่ก็ไปทำถ้วยชามช้อนนะฮะอันนี้ก็เป็นรายได้อีกตัวหนึ่งก็คือท่านมีรายได้สองทาง นะฮะถ้าเกิดว่าท่านปลูกหมากสูงตูแหลมกูอินเตอร์แล้วนะครับตรงนี้ใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ ปีไม่เกินนะครับก็จะมีในเรื่องของผลผลิตออกละนะครับเราก็จะมีรายได้จากเขาตลอดทั้งปีนะครับเหมือนกัน ทางนี้ก็ฝากนะครับผมเองก็ฝากในเรื่องของอาชีพตัวนี้ด้วยนะครับก็เรื่องหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นั่นเองนะครับก็ฝากทุกท่านนะฮะที่สนใจในอาชีพนะครับแล้วก็ท่านอยากมีรายได้ที่ยั่งยืนนะครับ หมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์ตัวนี้มันจะตอบโจทย์ให้กับท่านจริงๆนะนี่คือจุดยืนอย่างที่ผมบอกเหมือนกันนะมันก็สามารถลงตัวได้นะเป็นในเรื่องของบริษัทเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ข้อที่สองให้กับท่านฟังนิดนึงนะครับว่า บางครั้งอย่างที่บอกนะฮะว่าในการทำธุรกิจอาชีพทุกรูปแบบนะครับ ในเมื่อ ท่านทำไปแล้วนะฮะเราเองก็มีความตั้งใจในการทำอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่า เราลืมหันกลับมาดูนะฮะสิ่งต่างๆที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ ข้อสองนี้นะผมอยากจะบอกทุกท่านว่าให้เรานะครับ เป็นคนที่เลิกเปรียบเทียบกับคนอื่นนะฮะ ข้อสองนี้นะครับให้เราเลิกเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับทุกอย่างนะครับให้เรามีเลิกเปรียบเทียบได้เลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะทำธุรกิจอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะทำช้าหรือทำเร็วก็แล้วแต่เราไม่ต้องเปรียบเปรียบเทียบกับคนอื่นเขานะครับให้เราเปรียบเทียบกับตัวเราเองนะครับบางครั้ง คนที่เขาทำธุรกิจมาก่อนเรานะเขาก้าวไปแล้วนะครับแต่เราเพิ่งเริ่มต้นก็ไม่เป็นไรครับนะครับก็คือเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบเขาให้เราเนี่ยค่อยๆทำค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ มันก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับมันก็นำพาให้เราเนี่ย มีความมั่งคั่งร่ำรวยเหมือนกันไปสู่ธุรกิจสิบล้านร้อยล้านเหมือนที่เราตั้งใจเหมือนกันนะฮะก็ขอให้เราเนี่ยไม่ต้องไป มองข้ามคนมองข้ามตัวเราเองไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเขาให้เราดูตัวเราเองเป็นหลักนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสองที่ผมอยากจะแบ่งปันแชร์ความรู้บอกกับท่านไปนะครับท่านก็ลองไปทำดูนะฮะในสองข้อนี้ ที่ผมได้แจ้งกับทุกท่านไปนะครับก็ย้อนกลับมาฝากอีกนิดนึงนะครับฝากอีกนิดนึงในเรื่องของสายบุญนะฮะฝากอีกนิดนึงนะครับก็สำหรับวัดป่าคาอำเภออำเภอศรีสัชนาลัย นะครับจังหวัดสุโขทัยนะฮะก็ฝากทุกท่านที่มี จิตอยากจะทำบุญนะครับท่านก็สามารถร่วมทำบุญได้นะครับท่านก็โอนเข้าไปบัญชีของวัดเขานะฮะชื่อวัดป่าคานะครับ บัญชีธนาคารออมสินนะครับธนาคารออมสินเลขบัญชีนะฮะถ้าท่านจดนะฮะเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สาม หกนะครับตัวนี้ท่านก็สามารถโอนเข้าไปในบัญชีวัดเขาได้นะครับแล้วก็ ท่านก็ส่งในเรื่องของ อ่าเลขเลขที่ท่านโอนไปแล้วนะครับส่งเข้าในเพจของบริษัทก็ได้ นะครับหรือว่า ส่งเข้าไปที่ที่ไลน์ของบริษัทก็ได้นะครับ แอดไลน์ เมทาริน ดอท มี นะฮะอันนี้ก็ผมเองก็จะเอารายชื่อท่านที่โอนเข้าไปเนี่ย ให้กับทางผู้ใหญ่บ้านเขานะฮะเขาก็จะมีสมุดลงรายชื่อของเรานะครับแล้วก็ ในการรับบริจาคตัวนี้นะครับเพราะว่าวัดแห่งนี้นะฮะเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะครับเราเองก็ได้เป็นสะพานบุญนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในการก่อสร้างศาลาการเปรียญเรียบร้อยนะครับเพียงแต่ว่ามาถึงช่วงหลังนี้เขาก็เริ่มในการเทพื้นด้านล่างนะฮะแล้วก็เทอาสนะสงฆ์ด้านบนที่นั่งของพระนะก็ยังขาดปัจจัยอีกพอสมควร นะผมเองก็เป็นสะพานบุญบอกกับทุกท่าน ที่ท่านกำลังรับชมไลฟ์สดนี้นะฮะหรือว่าท่านชมย้อนหลังนะครับก็สามารถบริจาคได้ นะครับ หรือไม่ท่านก็โทรเข้ามาที่ผมนะโทรเข้ามาที่เบอร์ผมนะฮะถ้าลืมเรื่องเลขเลขบัญชีของทางวัดเขานะครับเบอร์โทรผมนะฮะศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะครับ นะก็ <coughs> ฝากทุกท่านในวันนี้นะครับก็เป็นสะพานบุญบอกไปนะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กันนะฮะเยอะๆนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ มีสิ่งดีๆผมเองก็จะมา บอกกล่าวนะครับแล้วก็พูดคุยกับหลายท่านนะครับ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมในช่องต่อๆด้วยนะฮะ ก็ขออนุญาตท่านหลายๆท่านที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะครับเพราะว่า ผมเองก็ ก็ป่วยนะครับป่วยตั้งแต่เมื่อวานนะก็ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แต่ก็มีความตั้งใจที่มาพูดคุยพบปะกับหลายๆท่านด้วย นะแล้วก็ฝากเรื่องอาชีพที่เราทำการส่งเสริมอยู่นะครับโกโก้กับหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะฮะนับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยในวงการโกโก้ก็จะกลับมาฟื้นนะครับรับรองได้กลับมาฟื้นเหมือนเดิมนะครับ นะแล้วก็ วันหน้าเดี๋ยวผมค่อยมาพบปะพูดคุยครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับฝากกดติดตามกันนะฮะขอให้ทุกท่านมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับแล้วก็โชคดีนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครั้งหนึ่งครับสวัสดีนะครับ